นี่ครับ ยำกุ้งเต้น เล็กครับ
เอาชุดไหน
ชุดเล็กครับ
เผ็ดมากกลางน้อย
เอาเอากลางฮะ
ใส่ปลาร้าไหม
ใส่นิดนึงฮะ
โอเค
แล้วพี่ก็จะสั่นสั่นสั่นแล้วก็ชิมดูนะ ให้มันได้ไม่เกินสามนาทีอะพี่ เขาเรียกเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ กุ้งเต้น
เขย่าเขย่า ต้องเต้นก็ต้องเต้นไปด้วยเขย่าไปด้วย
ไม่ได้เลยไม่ได้เป็นแรงๆเพราะกินนักกิน
เราจะสี่สิบครับเราเล็กสิบบาท
เอาหลอดเดียวดีกว่า มันจะได้เป็นมีเป็นสีลุง
เราใหญ่เลยใส่ถุงไหม ขอบคุณนะครับ
ไปใส่นี่เอา เฮ้ยทุกคน ซูชิขนมไทยมาแล้ว นี่เลย ไม่ต้องตกใจนะครับทุกคน ปกติซูชิจะเป็นขนมหวานของญี่ปุ่นใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนนี้คือขนมไทยของเราก็เป็นซูชิได้เหมือนกันนะครับ <laughs> น่ารักมากเลยนะครับ เดี๋ยวเลือกดูก่อนนะครับ ชอบกินอะไรก็หยิบได้เลยนะครับ ชิ้นละสิบบาทนะฮะ เลือกไปโหลด อันละสิบบาท มีทองหยิบทองหยอดนะครับ เดี๋ยวมาฝั่งนี้บ้าง มาฝั่งนี้บ้าง มีอะไรบ้าง นี่จะเป็นข้าวนะครับ เป็นข้าวเหมือนผสมใบเตยนะครับ เพราะว่ามันออกเขียวๆนะครับ อร่อยมากเลยนะครับ กินดูแล้วอร่อยมาก นี่ เฮ้ย ของชอบขนมไทย แต่เป็นซูชิอ่ะ คือมัน Amazing มากอ่ะ ชิ้นละสิบบาท สิบอัน สิบอันฟรีหนึ่งนะครับ ซื้อสิบฟรีหนึ่งนะครับ มาช็อปกันได้นะครับ ที่ตลาดเรียบด่วนกทมนะครับ กำลังนับอยู่นะฮะ ว่าครบแล้วหรือยัง <laughs> อ้าว เลือกไปชิมไปนะฮะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ ให้ดูบรรยากาศ บรรยากาศก็อยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย เฮ้ย วุ้นหลอด เจอแล้ววุ้นหลอด ตามหาตั้งนานแล้ว นี่ไง วุ้นหลอด ทุกคนเคยกินไหมวุ้นหลอด นี่เลย ที่นี่เลย ตรงที่นี่เลยนะครับผม ตรงตลาดเรียบด่วนกทมนะครับผม เดี๋ยวลองมาชิมดูฮะ และที่สำคัญนะครับ สิบแถมหนึ่งนะครับ บอกได้เลยว่าอร่อยมากๆ มีหลายรสชาติให้เราเลือกนะครับ และที่สำคัญนะครับ แม่ค้าน่ารักมากๆ แม่ค้าบอกว่าเลือกเลยหนู สิบแถมหนึ่ง ขอบคุณมากเลยนะครับ คุณแม่ค้าใจดีมากเลยนะครับ แถมให้ด้วย สิบแถมหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นรสส้มนะครับ เพราะว่ามันจะออกแบบสีเหลืองๆหน่อยนะครับ แล้วก็จะเป็นน้ำเขียว น้ำแดงนะครับ บอกได้เลยว่าอร่อยมาก ไม่หวานมาก แล้วก็ไม่เปรี้ยวมากเกินไปนะครับ โอเคมาก และที่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดในกรณีที่เรากินเสร็จแล้ว เราสามารถที่จะเอาหลอดไปใช้งานอย่างอื่นก็ได้นะครับ <laughs> <laughs> แล้วแต่นะครับ ตามอัธยาศัยนะฮะ บางคนอาจจะไปทิ้งนะฮะ เดี๋ยวลองชิมให้หมดก่อนนะครับ ชิมหมดยัง ชิมหมดยัง อันนี้สีอะไรอ่ะ สีม่วงหรือสีชมพูเนี่ย อ่ะ กินลงไป กินลงไป เฮ้ย เปรี้ยว มันไม่ได้เปรี้ยวแบบจี๊ดนะ แต่ว่ามันแบบ มันเปรี้ยวแบบ เปรี้ยวหวานๆอ่ะ เออ นี่เลย นี่ เขาจะเรียง เขาจะเรียงไว้อย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย สิบแถมหนึ่ง เห็นปะ แม่ค้าเขาเขียนไว้ว่า สิบแถมหนึ่ง ตักปะ อ่ะ อันนี้คือแถวใช่ปะ เอช ดี ปะ เอช ดี นะ
เดี๋ยวผมล่อให้ ผมล่อมันให้
ล่อมาให้หน่อยสิ เดี๋ยวตักไม่ได้ไปซื้อเอา
เอาเอาที่สองอันมาเนี่ย
อ่ะอ่ะ
นั่นแหละพี่เดี๋ยวอาหารหมดมันไปนะ
เอาเลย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 
เอาแก้วไปใกล้ๆพี่แก้วไปใกล้ๆ
เอาเลย เอาแก้วไปใกล้เลย ได้ปะ
โอ้อย่างนั้นไม่ได้พี่อย่างนั้นไกลเกิน
โอ้โห ตายแล้
อ๋อเหรอ
ใช่มันไกลเกินมันไม่ได้
ว
ต้องใกล้ๆอะไรให้พี่ผู้หญิงเอานี่พี่เปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนฝั่งอ่ะไม่ใช่เออนั่นแหละ
เออเออ
เออนั่นแหละเอามาให้เลยอย่างเงี้ย
ได้ปะ
เออ
ตักตักตักอีกได้ปะ
สีเดียวกันด้วย
ตักใหม่ได้ปะ
เอาลองดูลองดูพี่ มันยังได้อยู่
มันจะหลุดเพราะเราเลยแหละ
สบายนะคะ
จะคาแล้ว อ่ะ
ได้ พี่ลองตักไป
เอาเอาเอาไม้ใส่ในนี้ได้เลยนะพี่
เอาสอนพี่หน่อยอย่างนี้เหรอ
เอาเข้าไปใกล้ๆน่ะ
เดี๋ยวอาหารหมดมันเริ่มไปแล้ว
เอาทางนี้เหรอ
เอาไปใกล้ๆเอาไปใกล้ๆมัน พี่พี่เอาเอาเอามือพี่อ่ะ พี่จะอ้อมเสาก็ไม่ได้นะอ้อมเสาไม่ได้ นั่นแหละขนาดปะ
ไม่ไม่ถนัด
ไม่แบบมัน
น้องนั่งตรงนั้นแหละ นี่
ใช่ใช่
เฮ้ยต้องให้เขามาล่ออีก
โทรเร็วไหม
โอ้แกะเข้าแกะออกตรงนั้นแหละ
วันทูทรี เฮ้ยไอ้ตัวเขา เขาจะเขาจะมาล่อแล้ว
โอ้ยพี่พี่ใส่นู่นไปแล้ว
แย่แล้ว
เอาออกกันพี่เอากัน อ่า
ทำไมปะ
ตักใหม่ตักใหม่พี่ อ่านั่นแหละเอาเร็ว
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว เอาเลย เอาเลย
อย่างนะ
เอาเลย
น้องทีเทียตัวให้อย่าลังเล เอาตัวเลยตัวเลย
ตักไม่ได้
ได้สีขาวมาตัวหนึ่ง
น้องตักเก่งมากเลยอ่ะ
ตูดจุก
เออ เอาน้องตักเถอะ
พี่ตัก
ถ่ายถ่ายให้น้องชาย
อืม มาสุดท้าย
เดี๋ยวค่อยไปซื้อรวมกันได้พี่
อ๋อ
ได้มาสามตัวเอง
หางนกยูงเลี้ยง
เอาอีกตัวหนึ่ง
สามตัวเหรอ
รวมกับปลาสอดได้
เอาอีกตัวหนึ่ง เอาอีกตัวหนึ่งสีอะไรก็ได้
สลับได้ไหมเอาฝั่งนี้ตัก
เอาจับ
ตักนี่มันเสน่ห์
ไม่ได้ ถนัดไหมล่ะถนัดเปล่า
โอ้ยเจ๊บัง
น้องน้องไม่บอกว่าทำยังไง
โอ้ ย เขาก็เดียวสามตัวโถไอ้สี่ห้าตัวแล้ว
ได้ป่ะ
ถามได้นะครับอันนี้เป็นปลาทอง
พี่ทำไม่เป็น เอาน้องทำ
แย่แล้วมันจะขาดเพราะเขานี้แหละ
เดี๋ยวผมต้องซื้อซื้อนี่ไป
มันไม่ไหวแล้วนะเนี่ยหนูเนี่ยอันเป็นหนูอยู่นี่นี่นี่มือหนูเนี่ย
ไปเลี้ยงไอ้ตรงไอ้ข้างๆหลังข้างตู้เย็นนะเนาะเลี้ยงได้เนาะ ตั้งตรงนั้นตั้งได้
ได้แค่นี้แหละสามตัว
ได้สามตัวตัวเอง ทำหน้าตา
กล้องนี่ชัดมาก
นี่ไง อ๋อได้ไหม ไม่ได้ ไหนไหนกระดาษ
พี่ต้องบอกเขา
ตักปลาได้ครับ
เขาบอกว่าสามสาม
ใครเรียกพี่
หลักการเลี้ยงมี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 สอนตลอด ลองหาดูได้
พี่อยากรู้ว่า
ในตะกร้ามีสอน
พี่อยากรู้ว่าสีมันมาเองหรือว่าเขาพ่น
มาเอง
มันพ่นเอาหรือเปล่า
เลี้ยงในนี้ได้เลยนะ
มันมาเอง
แต่พออันนี้มันเลอะก็ทิ้ง
น้องฟ้าน้องฟ้า น้องหลงน้องเทา
ใช่ตะข่าย
น้อง
ถูกต้อง
น้องเกด
ก็คือเดี๋ยวมันจะบอกว่าแนะนำว่าถ้าให้หางน้องสวยอะ
ผสม
แบบนี้ไม่ถูกต้องนะอันนี้เรามาหน้าตลาดเราต้องให้ยืนแบบหางไม่ต้องติดยืนเนอะ
อืม
เราทำตะแคงให้สูงขึ้นมาคือก็จะได้อยู่ข้างล่าง
อันนี้ตัวจริงนะ ไม่ได้ตัวปลอม
โกโกวาโกวาที่นี้อยากได้ วาที่นี้อยากได้ อ๋อเขาเขาใส่เชือกมา
ใช่
ไม่เคยใส่
โอ้ย อ่า
ถ้าหางเสียนั่นคือเขาเลอะอีก
ขอจับได้ไหมคะ
แต่นกที่อาศัยที่สะดวกแล้วพี่ก็
ขอจับน้องหน่อยได้ไหมอ่า
อาบน้ำเลย
จับน้องไม่ได้หรอ
ดูแลเผาใด ไหนคะลูก ตรงนั้นขนยังไม่เต็มลูก เป็นขนหลอด ใช่ค่ะลูก
นี่ไงตัวเนี้ย
อันนั้นเต็มแล้ว อันนี้คือขนหลอดหรือภาษานก
ได้กรุณาละ
ตอนนี้ก็มีธุรกิจกับที่บ้านค่ะ
งั้นก็
ก็ตั้งแต่มีโควิด โอ้โห
น่ารัก
รอมาเก้าปี
น่ารักมาก
รอมาเก้าปี
น้องน่ารักมาก
รอมาเก้าปีแบบ เนี่ยทำตัวไม่ถูกชอบมาก ตั้งแต่วันนั้นแล้วรอมาเก้าปี
โอ้ยแมว
ทำไมต้องนอนท่าเนี้ย ทำไมเราต้องนอนท่าเนี้ยคะ
จาก The Voice ซีซั่นสองค่ะ ตอนนั้น
โอ้ยน่ารักโอ้ยน่ารักอ่ะ อันนี้คือเราต้องอันนี้ปะ เราต้องเลือกตอนรูปปะ เดี๋ยวก่อนนะ น่ารักดี น่ารักมาก ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเอาไป พี่ถ่ายให้หน่อย พี่ถ่ายคลิปให้หน่อย ถ่ายเลย
เอายัง
ยังยัง ยังยัง อืม
อร่อย
มันกระเด็นหมดแล้วอ่ะ
มันอยู่นี่
น้อง
อืม
มาดิอืมเป็นไง
อืม น้อง
อืม
เอาเอาโอ้ย
ก๊อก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 
ช้อนปะ
เต้นไปด้วยเดี๋ยวต้องเต้นอ๋ออ๋ออ๋อ ต้องเต้นก็ต้องเต้นไปด้วยเขย่าไปด้วย
เขาเรียกเขาเรียกอะไรนะฮะ เขาเรียกอะไรนะฮะ กุ้งเต้น
เขย่าเขย่า
นี่ครับ ยำกุ้งเต้น ชุดเล็กครับ
รถมารถ
ชุดเล็กครับ เอาเอากลางฮะ ใส่นิดนึงฮะ แล้วพี่ก็จะสั่นสั่นสั่นแล้วก็ชิมดูนะ ให้มันได้ไม่เกินสามนาทีอ่ะพี่จะใส่ไปใส่เสียง